สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ พ่อใหญ่พงษ์ ไปช้อปปิ้งมานะครับ พอดีได้ตัว พัดลมมาหนึ่งตัวนะครับของโตชิบะนะครับ เป็นรุ่นใหม่ครับ5ใบพัด นะครับ มีลูกปืนแบบ ตลับนะครับไม่ใช่แบบบูทเหมือนเก่ามันจะทำให้ เวลาเราใช้ไปมันก็จะเกิดความทนทานนะครับ มาดูนะเราก็จะมาประกอบ ไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้ดู ที่ใบก็จะมี คู่มือมาให้ มี ใบรับประกันด้วยนะครับ ใบรับประกันด้วย นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพวกฐาน นี่คือฐานนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝาครอบ ด้านใน ครับ ใบพัดนะครับ 5ใบนะให้แรงลมมากแรงมากเลยนะครับตัวนี้ แรงมากนะครับ แล้วก็ ฝาหน้า นะครับของ โตชิบะนะครับ ก็ เป็นมอเตอร์ของมันนะครับตัวนี้ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง ประกอบฐานกับตัว พัดลมก่อนนะครับ ข้างหน้าข้างหลังนะครับ เดี๋ยว ใช้ด้านหน้าก่อนนะครับให้ตัวล็อกเข้าไป ด้านท้ายลง นะครับ เสร็จแล้วก็ที่ตูดนะครับแล้วก็ ใช้ตัวล็อกนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ ให้แน่น เสร็จแล้วก็ยกขึ้น ใช้ ก็ ไม่ยากครับ เสร็จแล้วเราก็คลายเนี่ย หมุนขวานะครับคลายออกหมุนขวา ตรงนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ ตัวไหนก็คลายออก นะครับ เสร็จแล้ว ก็ใส่ฝา สังเกตนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ มาร์คเดือยตัวนี้ เหมือนหยดน้ำนะครับเอาไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะล็อกกันเดือยนะฮะเดือยตรงนี้ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป เดือยตรงนี้ครับมันก็จะมาล็อกพอดี เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ ตัวนี้ขันล็อกเข้าไป ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นขันให้แน่นครับ โอเคนะฮะมันก็จะมีล็อกตรงนี้ล็อกเดือยตรงนี้แล้วก็ด้านข้างที่เข้ากัน ด้านข้างแนบสนิทนะครับ ต่อไป ใบพัดนะครับมีเดือยอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ล็อกกันตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ไปเสร็จก็ต้องตัวนี้นะครับหมุนทวนเข็ม หมุนให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดด้วยฝาข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะมีเดือยล็อก ตัวนี้นะครับมีเดือยล็อก ส่วนตัวข้างล่างก็จะล็อกด้วยตัวนี้ ก็ใส่เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กรอบให้เขานะครับ ใช้เครื่องควงตัวนี้นะครับงัด ไล่ขอบให้สนิทนะครับ เข้าล็อก เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ ปลั๊กไฟ เสียบปลั๊ก แล้วก็ ลองเปิดดูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้พัดลมใหม่มานะครับ แรงมาก นี่เบอร์ 1นะครับเนี่ย ถ้าเบอร์ 2ยิ่งแรงครับ 3 4 ตัวนี้ส่งแรงลมได้ไกลมากเลยนะครับ ตัวนี้ บอกเลยว่าเจ้าโตชิบาตัวใหม่นี้เยี่ยม เยี่ยมจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบให้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ